สวัสดีคนดูด้วยนะครับ ผมซุยไซนะ เป็นเด็กเปิดพุ่มของ bghxst วันนี้ผมก็จะมา solo แรงค์ อาร์ โอ วี โดยใช้ raz นะครับ ซึ่งเป็น mage ที่เหมาะกับการโซโล่มาหลายซีซั่นแล้วนะ แล้วก็เล่นคนเดียวได้ ชงให้เพื่อนได้ ส่วน rune กับพลังแฝงผมจะแปะไว้ในคลิปนะครับ รอไปดูกันในเกม เจอกัน
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมกันแล้ว มวยนี้เป็นตัวที่แบบ solo rank ได้ดีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น mage ที่แบบเล่นคนเดียวได้นะ ก็สิ่งที่สำคัญของ mage นะครับ ก็คือเคลียร์กลางให้ไวนะ เคลียร์กลางให้ไวแล้วก็เดินนะครับ โอเค ทีมเขา safe นะ ตอนนี้เราก็มาป่วนๆป่าฝั่งเขานะครับ ให้ฟาร์มช้าๆนะ แล้วก็โป๊กๆไป นี่ไม่ค่อยดีนะ โอเค โอเค พอเราจบอีเวนต์แล้วเราก็กลับไปเคลียร์กลางนะ เดี๋ยวนี้เราพลาด creep สองตัวนะ เดี๋ยวให้ทีมเรา โอเค แล้วเขาก็มาแท็กกลางนะ ก็โหดหวยไปหน่อย โอเค อันนี้นาคอสมันห้าวนะครับ ก็คือมันอยากเคลียร์กลางนะ ก็เลยลงโทษมันไปหน่อย โอเค อันนี้นาคอสก็ไม่มีบัว เดี๋ยวนาคอสต้องไปเอาแดงนะครับ พอนาคอสเอาแดงมันก็น่าจะแก๊งเลนบนเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำสวนเลยนะ แล้วนี่มันอะไรวะเนี่ย มันสลับกันเหรอ โอเค เนี่ยพอเราเห็น mage เขา skill เนี่ยเห็นไหม เขาจะ creep มันก็จะตายนะครับ แบบเขาไม่ได้ลาด เขาก็ไม่ได้เงินนะครับ โอเค นี่เราก็เดินเลย รีบเคลียร์รีบเดิน โอเค เพื่อนจากเวทเลสนะ แต่เยอะนะ โอเค โอเคพอเรา ไล่เขาออกจากพื้นที่แล้วนะเราก็เวทนะครับ ตัด creep อะไรให้ได้มากที่สุดนะครับให้ให้เขาฟาร์มยากๆ แล้วก็พอ wave กลางมาเราก็กลับไปเคลียร์กลางนะครับ โอเครอบนี้เราจะเดินลงไปล่างนะ โอเคบนสาม แล้วก็ล่างอย่างมากแค่สองนะ เราเจอเราก็ใส่ได้เลยนะ โค้กไป ให้เขาเสียเวฟไปคุม โอเคนี้มันห้าว โอเค ทีมมานำมังกรนะ แพทนี้ตามจริงต้อง trade trade object นะครับ อ่าเราต้องเอา dark นะ ถึงเพื่อนตายก็ไม่น่าเป็นไรนะครับ โอ้เอลสูดันป้อมแรงอยู่เนี่ย โอเคอันนี้เขามีแถบนะ เมื่อกี้มันบักอะไรหรือเปล่าวะผมเห็นเงามันอยู่ในพุ่มอยู่เลยนะ ไม่อยู่ดีกระโดดไปตรงนั้นหรอ ไม่ได้เพื่อนถอยมา โอเคไม่มีอะไรเราก็กลับไปฟาร์มนะครับ อุ้ยอุ้ย โอ้โหนะเขาเจ็บใช้ได้น่าจะได้นะโอเคสวย เมื่อกี้ไม่ได้มองจอนะ โอเคบัสสวยไหล ช็อตนี้บัสไหลโอเค โอเคสบายแล้วครับอย่างนี้ ถ้าทีมเราไหลยับเลย วิใจเย็นเพื่อนอันนี้ก็เกินไป โอ้ ทีมเราเล่นกันดีจัดเลยนะ อันนี้ โอเคได้ป้อมกลางนะครับอันนี้ถ้าโหถ้าทีมไหนเสียป้อมกลางไปก่อนจะเสียเปรียบมากเลยนะ ทำให้ฝ่ายตรงข้ามอิสระมากเลย เดี๋ยวเมจเขาน่าจะลงมากันนะ ให้เดา โอ้ มีวิชั่นนะ ดักไม่ได้ เมจบูไป โอเค นี่เราตัดบูนาคอสแบบยิ่งเล่นยากเลยนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ป้อม ป้อมบนแตก เดี๋ยวเราป้อมล่างคืนนะครับ ตีป้อมก่อนก็ได้เพื่อน เออ โห ตัวเชี่ยอะไรวะเนี่ย มันมาถึงจังอะ อันนี้ตายแล้ว พี่พลาดไปหน่อย บัสตามจริงบัสควรตีป้อมนะครับ ตอนนี้คีปอยู่ ไปไล่ฆ่า โอ้แย่ละเสียป้อมกลางแล้วเนี่ย ช่วยเพื่อนกันหน่อย อันนี้แย่อยู่นะ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ โอเค อาคอส ถ้าช็อตป้อมล่างนะครับ เมื่อกี้ เสียดาย เสียดาย ไม่เป็นไร ยังไม่ถึงขั้นแพ้นะ โอ้ หนีแล้วครับ หนีแล้วครับ เท่ากันนะ เกมนี้สูสีนะครับ เงินก็โหไม่ได้ห่างมากเลย ก่อน แพทริก ตัวอะไรวะนี่ โหดจังอะ บัฟมาเหรอ เฮ้ย คิกซี่ นี่อันติปิดเลยนะ ตามจริงทีมเราควรคุม object ได้นะครับ คือมันมีจังหวะที่แบบเอาเราเอา object ได้ตั้งนานแล้วอะ ใช้พลาดว่ะ นาคอสสวยฆ่านาคอส ทีมเรามันทีมคนเดือดจัด ดีอะไรเนี่ย ทีมคนเดือดเหรอ ไม่เอากันแล้ว object คิวอย่างเดียว สำคัญมากเลยนะครับ object อะป่าต้องเป็นคนแบบนำนะ ว่าจะเอา object อะไรอะ มาดัก ทีนี้เราก็โซนนะ ให้เพื่อนเราฟรีไปนะครับ โอเค เนี่ยเขาตายหนึ่งตัวตามจริงเราได้แล้วนะ object อะ เดี๋ยวทีมทีมฝ่ายตรงข้ามน่าจะไปปิดบัตรกันนะ object เราน่าจะได้ฟรีนะครับ โอ้ทำไมแม่งผลักไปทางนั้นวะเนี่ย โอเค เฮ้ยนาคอสห้าว ฆ่าเพื่อนลงไปด้วย เฮ้ยมันเอาเกิดมาเหรอ ไม่ได้ตายเหรออาทิตย์เมื่อกี้ นะเราก็โซนโซนไปนะ ตีแต่ป้อมตีแต่ป้อม ตีแต่ป้อมเออ ถอยถอยเพื่อน ถอยเถอะ โอเคเราคุ้มแล้วนะอันนี้เราได้บาแลกเขานะครับ แล้วก็มาตัดบูนะ เฮ้ยลงทำไมอ่ะ ตัดเวฟ โอเค ทีนี้มังกรเกิด เราก็มาเล่นฝั่งมังกรนะเฮ้ย นาคอสด้านบน โอเค สวย โอเค ลากมาตัวเดียว ลากมาฆ่า ห้าวนักเหรอ โอเค เพื่อนปิดนะ ได้ไหม ไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ เอาเรื่องอยู่แล้วเนี่ย โอเค เราได้เลยอ่ะ เบสซิ่งนะ อันนี้เราน่าจะตายยากขึ้นหน่อยแล้วครับ โป๊กไป โป๊กไป ตรงกลางถ้าเขามาเคลียร์ก็ต้องแบบให้เคลียร์ยากๆนะ เจ็บนะ เดี๋ยวเรามาดูเลือดอะไรก่อน เราก็กดดันไปเรื่อยๆนะครับ ทำเวฟเรื่อยๆนะ รอออบเจกต์เกิดนะ โอเค คิกซี่เสียติ แรงอยู่เนี่ย โอเค โป๊กไป โอ้ ตาย อืมไอ้สูแม่งกดอันติพอดี เอ๊ะ น่าจะเอ็นแล้วนะครับ เอ๊ะ ดูดิดาร์คเซเยอร์ยังเลือดยังแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เอ่อ ถ้าใครอยากให้แนะนำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ สวัสดีครับผม